เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Killer Ranger นะผม วันนี้ผมก็จะมาปั้นเอลิสแม็กใน ID 5 ของผมนั่นเองนะผม ซึ่งเอลิสตอนแม็กเอลิสตอนนี้เนี่ยคือผมยัด ไป 8 ตัวแล้วนะผม เจ้าของเก่านะ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือเขายัดไป 8 ตัวแล้วนะผม ซึ่งผมก็จะมายัดให้มัน max ไปเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปยัดกันเลยนะผม ยัดกบกันเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกบฟ้าของผมเนี่ยมีทั้งหมด 23 ตัวนะผม ถ้าผมยัดไป 12 ตัวเนี่ย ก็เท่ากับว่าผมเหลือกบดำประมาณ 11 ตัวนะผม ซึ่ง 11 ตัวเนี่ย ถ้าผมเก็บอีก 9 ตัวก็จะได้ตัว max 1ตัวนะผม ซึ่ง max ตัวต่อไปน่าอาจจะเป็นบอสเคหรือดูยางก็ได้นะผม เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป อีกทีนะผมว่าผมจะปั้นตัวอะไรต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเรายัดกันเลยนะผม โอเค ตอนนี้ ไอ้นี่เนี่ยเกียร์อาจจะแบบ โอเคเลยนะผมเกียร์ค่อนข้างพอได้นะ สำหรับไอดีนี้นะผม ตอนนี้ก็230นะยัดอีก2ตัวนะ ไอดีเนี่ยขาดแค่เกียร์คริสต์มาสนะผม ถ้าได้เกียร์คริสต์มาสกับตัวดีๆเนี่ย น่าจะ ขึ้นเพชร1กับมา3ได้อยู่นะผม โอเค แต่ตัวมันก็ถือว่าโอเคนะผม ถือว่าพอเล่นได้นะ ไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปยัดกันไปเลยนะผม ตอนนี้ผมยัด ตอนไม่เพิ่มไอ้ คูณ2ด้วยนะผม ไอ้นี่นะผม โอเค เดี๋ยวเราอาจจะแบบใช้เวลานานนิดหน่อยนะผม โอเค เดี๋ยวผมยัดตัวจุติไปแล้วกัน ว่าตัวจุติมันหาใหม่ได้นะ เพราะผมขี้เกียจตัดแล้วนะ โอเค ผมยัดตัวจุติไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวกัน โอเค สับได้นะผม ตอนแรกนึกว่าสับไม่ได้ นึกว่ามันแบบ มันเป็นตัวสับของเอลิสนะ โอเค ก็แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม สำหรับเอลิสของผมนะ โอเค แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม กูดอนเจอร์ก็อยู่ที่ 4.5 วินะ โอเค โอเค แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม โอเค ก็สลับเป็นร่าง hyper กันเลยนะผม ไป สวย ได้ combo ตัดเกิดมา1ตัวแล้วนะผม โอเค สวยจัด โอเคนะผม เดี๋ยวเรามาดู skill เอลิสกันก่อนนะผม ก่อนที่เราจะไปตะลุย PVP หรือรีวิวกันนะผม เอลิสเนี่ยเขาเป็น สายว่องไวนะผมธาตุไฟนะผม ยืนจุดที่140นะผม ก็ประมาณกลางๆนะผม โอเค มันเกือบใกล้ๆเลยนะผม แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะมียกเลิกก็ทะลุอมตะนะผม แล้วก็สร้างความเสียหาย 300% ลงในพื้นที่นะผมแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยนะผม แล้วก็เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูไปแนวหลังนะผมประมาณนี้เลยนะผม ก็คล้ายๆนัตสึมิเลยนะผม แต่ตัวนี้จะดีกว่านัตสึมินะ ต่อ skill ต่อไปนะผมก็คือ buff โจมตีพื้นที่คาร์บอสเคเลยนะผม แล้วก็ buff ความเร็วโจมตี240% นะผม โอเคส่วนความสามารถก็กลุ่มความสามารถกลุ่มนะผม buff พลังชีวิตนะ แล้วก็ความสามารถตัดเกิดนะผมหรือแบบหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเองนะผม โอเค ตอนนี้ก็ผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม โอเคคาดว่าตัวต่อไปผมอาจจะปั้น บอสเคมาก็ได้นะผมเพราะเอามา combo ตัดแร่นะ เพราะมันสามารถ combo ตัดแร่ได้นะผม โอเคแล้วผมก็อาจจะแบบเอาทีมตัวไหนออก บ้างนะผมประมาณนั้นเลยนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปตะลุย PP กันเลยนะผม หลังจากที่เราปั้นเอลิสมาเนี่ยทีมน่าจะดีขึ้นนะผม โอเคไอดีนี้เนี่ยก็ จบ เคยจบลีกสูงสุดที่เพชร2นะผมเพชร2นะ แต่เพชร1นี่ยังไม่เคยขึ้นนะผมแต่ว่าไม่น่าจะขึ้นได้นะผมเพราะว่า ตัวยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ โอเคทีมนี้ผมว่าผมสู้ได้นะผมทีมเขามี เป็ดแม็กกับไอ ฮิตากิแม็กนะ ผมว่าผมสู้ได้นะผม โอเคเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยนะผม โอเคไป โอเคไปเลยนะผม โอเคปล่อยไปปล่อยไป โอเคก็ชนะไปนิ่มๆนะผมเพราะมันหลีกทอง3นะมันก็ วันนี้มัน วันศุกร์ตอนตีหนึ่งนะผมประมาณตีหนึ่งครึ่งนะ ผมมาอัดก่อนนะผม ก่อนที่จะนอนนะผม โอเค ก็ชนะไปได้1ทีมนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมเลยนะผม ทีมนี้เขามีชินจังนะผม เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะผมว่าชินจังน่าจะไหวนะ ผมอาจไอดีนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้ไต่ลีกนะผมเพราะว่าผมจะเอาเวลาส่วนใหญ่ไปไต่ลีกไอดีหลักมากกว่านะไอดีรองๆจะไม่ค่อยได้ไต่นะผม ว่าไอดีหลักเนี่ยผมจะเก็บบี้นะผมมาเก็บบี้แบบ เอาไปสุ่มจันทรานะ แต่ผมอาจจะไม่ทำคลิปสุ่มทำคลิปแบบดองบี้นะผมเพราะว่า ผมดองมานานนะ ผมก็เลยไม่คิดว่าไม่ทำ คลิปดีกว่า โอเคนะผม โอเคไป ต่อกันที่ทีมที่3กันเลยนะผม ทีมนี้เขามีอดัมด้วยนะผมไอดีนี่เนี่ยก็สุ่มไม่ได้อดัมนะรอบอดัมอะ สุ่มได้โคตรเกลือเลยนะผม แต่รอบอดัมเนี่ย ไอดีที่แบบสุ่มได้จะมี ID 3 ID 2นะผม แล้วก็ ID 5ใช่ ตัว ID 4นี่ไม่ได้นะผม ID 4อะ ID ที่มันแสงมืดเยอะๆนี่ไม่ได้เลยนะผม <coughs> ดวงหลังๆนี่ ID 4ผมเริ่มเกลือเลยนะผม แต่ ID แบบ ID 2ค่อนข้างดวงค่อนข้างดีเลยนะผมกำลังดีนะ ดวงค่อนข้างมาเลยนะผม แล้วแต่ดวงด้วยนะผมแล้วแต่ ID นั้นๆด้วยนะ โอเคเราก็ชนะไปได้อีกหนึ่งทีมนะผม โอเคน่าจะนิ่มๆนะผมเพราะว่า ผมเนี่ยก็ปกติก็ยืนเพชร3นะ โอเคทีมนี้ รีข้ามนะผมเพราะเขามีตัวบินนะ ทีมนี้เหรอ ยังก่อนแล้วกัน ทีนี้เขามีตัวบินนะผมจะไม่สู้กับตัวบินนะ เฮ้ยแต่เขาต้องมีฮอกกี้นี่หว่าก็ลืมนะ โอเคทีมนี้ผมสู้เลยกัน ทีมเขาก็ตัวเก่าเยอะเหมือนกัน นี่เมื่อกี้ผมน่าจะตีนะเพราะผมมีฮอกกี้ผมลืมไปเลยนะผม ลืมไปสนิทเลยว่าทีมเรามีฮอกกี้ โอเคมานะผม สู้ได้อยู่นะ ทีมนี้ก็ชิวๆนะผมเขา ว่าน่าจะใส่เกียร์ผิดนะ อาจจะแบบใส่เกียร์ผิดก็ได้นะผมเพราะว่า ทองสองเนี่ยใส่เกียร์ผิดค่อนข้างเยอะนะผม บางผู้เล่นเก่านะผมแต่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะ อาจจะ ใส่เกียร์กันเป็นอยู่นะผม ผู้อาจจะแบบผู้เล่นที่แบบ ใส่เกียร์ไม่เป็นนะผม นี่เลยนะผมเนี่ยเขาใส่เกียร์ไม่ค่อยเป็นนะ จำเป็นนี่เขาก็แบบใส่ damage เลยนะผม แล้วคนที่เรียนเขาก็ใส่ damage ด้วยนะผม แต่นี้ค่อนข้างพอกลางๆอยู่นะบางตัวก็ใส่ถูกนะผมอย่างเช่นดูยาวนะ เขาใส่ถูกนะผม แต่บางตัวเขาก็ใส่แหวนเขาก็ใส่ผิดมีใส่ผิดเหมือนกันนะอันนี้คือผู้เล่นเก่าแบบ เก่าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะผม โอเค ทีมนี้เหรอทีนี้ผมขอข้ามแล้วกันตัวสับเขา3ตัวนะ เขาน่าจะมีแบบ เขาน่าอาจจะแบบล่ออะไรเราไว้ก็ได้นะผมทีมแบบนี้นะ ผมจะไม่สู้เด็ดขาดนะ ทีมนี้ผมสู้เลยแล้วกันโอเคมา โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill เอลิสกันนะว่าแบบเอลิสมันจะพักแค่ไหนนะผมเดี๋ยวดูท้ายด้วยนะ โอเคเอลิสผลักหน่อยเอลิส โอเคเอลิสต้องผลักแล้วจังหวะนี้โอเคนะผม เนี่ยผลักแล้ว stun ด้วยนะเอลิสเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะผม ปั้นมาเอาแบบ คือมันเหลืออีก12ตัวไงมันจะ max แล้วไงผมเลยแบบยัดให้มัน max เลยนะผมเพราะว่าตัวมันก็ ค่อนข้างใช้ได้ดีอยู่นะผมมันไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะแต่มันก็ ถ้าถามว่าติด meta ไหมมันก็ไม่ถึงกับติด meta นะ เพราะตัวมันบางนะสำหรับผมอ่ะ แต่สำหรับมันน่าจะดีกว่าไอ้พวกอดัมกับ ไอ้นี่นะผม อดัมกับไอ้โพไซดอนนะ ตัวมันน่าจะโอเคกว่านะ แต่แค่ตัวมันบางกว่านี่เองเจอพวกธาตุน้ำแบบผีก็น่าจะตายนะสำหรับเอลิสนะผม โอเค ก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย